ครับ สวัสดีครับ ปีเตอร์เหน่งครับ มื้อนี้มากินบักส้มอยู่ข้างหนองครับ บักยมครับ กินบักยม แซ่บ
เออ เป็นหยังนั่น สร้างบรรยากาศติ
ครับผม มา มา กินบักยมครับ กินบักยมครับ ออกอากาศอยู่ ออกอากาศอยู่ครับ
กินแล้วก็อย่าลงไปล้างในสางเด้อ มันสิเน่าน้ำนั่น
<laughs> บัดนั้นที่เจ้าลงไป อันทั้งสบู่ทั้งแชมพู มันก็เน่าคือกันตั๊ว
มึงเข้าใจคำว่าเศษอาหารบ่ ยังว่าน้ำมันสิเน่า
โอ้ บัดที่เจ้าอันทั้งลงไปอาบไปแช่ทั้งสบู่ทั้งแชมพูตั๊ว มันก็เน่าคือกันตั๊ว ข้อยยังบ่ว่า
เอาบักอันนี้แหม มึงเข้าใจคำว่าเศษอาหารบ่ น้ำมันสิเน่า
บัดที่เจ้าลงไปอาบลงไปแช่อันเด้ ทั้งฟองสบู่ทั้งแชมพูไหมครับพี่น้อง เบิ่ง ทั้งฟองสบู่ทั้งอันแชมพู น้ำมันก็เน่าคือกัน เออ ลาวก็บ่ว่า อันนี้ของอันมาว่าแต่ผมไหมครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนี่ นี่ ลาวก็ลงไป
มึงเข้าใจคำว่าเศษอาหารบ่
เออ ก็เข้าใจอยู่
เดี๋ยว
ก็เน่าคือกันตั๊ว
เดี๋ยวมึงเจอกู
อัน เบิ่งครับพี่น้อง อันของลาวลงแช่คือกันครับ ลาวก็ลงแช่เด้ น้ำมันก็เน่าคือกัน ผมก็ยังบ่ว่าลาว ลาวอาบน้ำ ลาวลงไปเบิดโต ทั้งสบู่ทั้งแชมพู ภาษาผมส่ำเนี่ย ลาวก็ว่าผมเด้ ว่าผมมัน เบิ่งโลดพี่น้อง ลาว
มึงเข้าใจคำว่าเศษอาหารบ่ มึงเข้าใจบ่ บักภาคมึง